สวัสดีค่ะกับพ่อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นงัวตัวผู้เด้อค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านตบหูตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลนะคะ ตัวสีดำๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ทักทายเจ้าของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะครูจ๋า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้จะเปิดงัวสีดำๆเนี่ยบ่คะ
ค่ะ แม่นค่ะ
อายุจักปีค่ะงัวตัวนี้
ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปี
ค่ะ
สูงประมาณ125ได้
ค่ะ ประมาณค่ะ ประมาณนี้
เป็นงัวในคอกนี่บ่คะ
ค่ะ เป็นงัวคอกค่ะ เป็นงัวลูกคอก
อ๋อพ่อเพิ่นล่ะ
พ่อเพิ่นบ่คะ
อยู่ในคอกนี่หรือว่าอยู่เพิ่นคอกอื่น
อยู่คอกอื่นค่ะ
เป็นพ่อพันธุ์ผสมโตมา
ค่ะ
เบิ่งเด้อค่ะ สีดำ อายุ2 ปีตัวผู้ เปิดเท่าใดค่ะครูจ๋าเนี่ย
43ค่ะ
43,000ลดได้หลายบ่ค่ะราคานี่
อ่ะคุยกันได้ค่ะ ราคานี่คุยกันได้
โทรมาคุยกันได้ ดื้อบ่ค่ะหรือว่าเชื่องบ่นี่
ดื้ออยู่ค่ะ ดื้อ
<laughs> ดื้ออยู่ค่ะดื้อเพิ่นนะ43,000นะคะซื้อหยังนี่ค่ะ
ซื้อโกโก้ค่ะ
โกโก้ เลี้ยงมาแต่น้อยๆเลยบ่นี่
ค่ะแม่นค่ะเลี้ยงมาแต่น้อย
เป็นงัวอยู่ในคอกเด้อค่ะเลี้ยงมาแต่น้อย ใครสนใจก็โทรมาหาครูจ๋าได้เด้อค่ะโทรมาต่อรองหรือว่าอยู่แถวๆนี่ก็มาเบิ่งนำเพิ่นได้ค่ะนี่บ่ได้เข้าไปเบิ่งในคอกเด้อค่ะแล้วก็บ่ได้จูงออกมาค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
066
066
066 060
060
6984
6984ครูจ๋าเด้อค่ะ
ค่ะ
โทรมาหาเพิ่นได้ค่ะ งัวหลายอยู่เนาะค่ะ ในคอกเปิดตัวเดียวนี่บ่ค่ะ
เปิดตัวเดียวก่อนค่ะ
มีจักโตค่ะทั้งเบิดในคอกนี่
ห้าตัวค่ะ
ห้าโต
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าจะพามาสัมภาษณ์เพิ่นเด้อค่ะเลี้ยงงัวไปจั่งใด มื้อนี้มาเปิดราคาซื่อๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณครูจ๋าหลายๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ